เอาละครับ อันนี้ก็อยู่กับเกม Arkwright The Card Game นะครับ อันนี้เป็นตัว Arkwright เวอร์ชัน Card Game ซึ่งย่อจากไอตัวกล่องใหญ่ๆ หนักหัวอะไรพวกนี้นะครับ ย่อให้ดูเล็กลงแล้วก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันขนาดนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างสวยครับ แต่เนี้ยกล่องจะหนาหน่อยนะครับ กล่องหนาหน่อยนี่ครับเล่นได้ หนึ่งถึงสี่ คนนะครับ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เกือบสองชั่วโมง ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะครับ กล่องก็สวยใช้ได้ครับ อาร์ต อาร์ตสวยเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวไปแกะกันก่อนนะครับ อ่าครับก็แกะซีลไปเรียบร้อยแล้ว มาดูข้างในกันนะครับ ก็ถุงซิปนะครับ อันนี้เนี่ยอุปกรณ์มันค่อนข้างจะเล็กหน่อยหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะเล็กเลยอันนี้เนี่ย เนี่ยอันเล็กนิดเดียวเองนะครับ จริงๆก็อยากให้เขาทำให้ใหญ่ๆหน่อยครับ กลัวทำตกนะครับ ทำตกแล้วเดี๋ยวหาไม่เจอ อันนี้เป็น ก็เป็นคิวไม้ธรรมดานะครับ ก็อันนี้เป็นการ์ดนะครับ มีสองปึกนะครับ เนี่ย อันเล็กอีกแล้วนะครับ อืม ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ กล่องก็มีพื้นที่เหลือๆนะครับ อันนี้เป็นรูบุ๊กนะครับ มี สามสิบสอง หน้านะครับ ก็เป็นเกมที่เบสค่อนข้างหนักนะครับ ก็เลยมีกฎอะไรค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ เห็นกล่องเล็กๆนี่ ไม่ใช่ง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเล่นง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เป็นอะไรอ่ะ เหมือนเป็นกระดานกลางเนาะ เป็นยาวๆหน่อย มันเหมือน เนี่ย มันก็จะมีเป็นแท็ก เป็นแท็กเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเหมือนสินค้า เกมนี้ก็แบบจะอะไรอ่ะ อุปสงค์อุปทานนิดหน่อยนะ แล้วก็มีพันบอร์ด เดี๋ยวแกะพันบอร์ดก่อนนะครับ ก็ อ่า อันนี้เป็น player board เนาะ player board เนี่ยทำมาดี ดีนะ ดีมากเลย เพราะว่ามันเป็น เป็นสอง layer เนาะ ตรงเนี้ย เป็นสอง layer ทำให้เวลาเราวางอะไรเนี่ย มันไม่ไหลเนาะ ก็ทำมาหนา หนามาก เนี่ย หนา หนาเลย เนาะ ก็แบ่งเป็นสี เป็นสีสีเนาะ สีคน เอ๊ะ สี่คนเนาะ อ๋อ นี่ อันนี้มันเอามาแบบนี้ได้ด้วยเนาะ เออ ดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน โอเค อืม น่าสนใจมากครับ อันนี้ทำมาดี เอ่อ แล้วก็พันบอร์ดเนาะ พันบอร์ด มีสี่อันนะ อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างเล็กหน่อยเนาะ เล็กหน่อย แล้วก็อันนี้เป็นสำหรับแต่ละสีนะ ก็อุปกรณ์ไม่ได้เยอะมากนะ ไม่ได้เยอะมาก อ่า เดี๋ยวมาลองพันดีกว่า อืม พันง่าย พันง่าย พันได้ง่าย ไม่ยาก ไม่ยาก ถือว่าหลุดง่าย อ่า ลอง ลองนี้บ้างสิ อืม โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ อืม โอเค ตามมาตรฐานเนาะ แต่เนี้ย เล็กมากเลย เล็กมาก เล็กมาก กลัว กลัวหาย กลัวหายมาก <laughs> ก็มาดูการ์ดนะ การ์ดเนี่ยก็ นี่ นี่ครับ หนา โอเค หนาใช้ได้เลย ตาม ตามมาตรฐานเนาะ ถือว่าดี ก็ อันนี้เนี่ยอาจจะดู ดูแบบน่าสับสนนิดหน่อยนะ แต่ว่ามัน มัน เอ่อ ยังไงดี ใช้ได้นะ ไอคอนอะไรเนี่ย มันก็ดูชัดเจนนะ อาจจะมีบางจุดเนี่ยที่แบบคนเล่นใหม่ๆเนี่ย อาจจะแบบสับสนได้ นี่ก็มีสองด้านนะ เนี่ย อันเนี้ยน่าจะงงกัน ว่าแบบหันด้านไหน ด้านไหนเป็นอะไร อะไรอย่างงี้ อันนี้จะเป็นเหมือน เอ่อ เทคโนโลยีเนาะ เป็นเทคโนโลยี ก็แบ่งเป็นของแต่ละผู้เล่นนะ อันนี้ก็มีเป็น อันนี้ก็มีเป็นเรือเนาะ เรือเอาไว้ส่งของอะไรพวกนี้ เป็นเรือ เวลาใช้ก็พลิก พลิกไปพลิกมาเนาะ อืม เดี๋ยวดูรูหน่อยแล้วกัน อืม ก็โอเค มีแจกแจงเนาะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อืม ดูมันดูแข็งๆอ่ะ เปิดยาก รู้สึกเปิดยากนิดหน่อยนะ มันดูแข็งๆไงไม่รู้ กระดาษมันหนาด้วยแหละ อื โอ้ อืม ก็มีภาพประกอบนะ ค่อนข้างโอเคอยู่ น่าจะไม่อ่านยากมาก เนี่ยแต่ตัวหนังสือก็ก็เยอะเหมือนกัน แต่ไม่น่าแกะยาก อืม รูปประกอบเยอะดีนะ รูปประกอบเยอะดี ไม่ อ่ามีอธิบายการ์ดด้วย อันนี้ดีเลย อธิบายการ์ด อ่า แล้วก็มีสัญลักษณ์เนาะ ว่ามันคืออะไร อันนี้ทำดี อ่าอันนี้เป็นสรุปเนาะสรุปปะอ๋อ อันนี้เป็นโซโล่ มีโซโล่ด้วย อ่า มีภาพประกอบ ชี้ โอเค โอเคอยู่ โอเคอยู่ มีแบ่งเป็นส่วน ส่วนที่เป็นการยกตัวอย่างเนาะ แล้วก็มีไฮไลท์โน้ตไว้นะ อืม ทำดีนะ เกมดีเลย ก็ อันนี้เนี่ย ผมไปดูคลิป วิธีเล่นมาเบื้องต้นละ ก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะทำสอนไหมนะ ก็ ก็มีคนทำสอนไว้อยู่แล้วนะ เกมมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น แค่ มันอาจจะดูเยอะ หรืออาจจะดูยาก ไปสักหน่อยนึงนะ ด้วยความที่มันเป็น Arkwright ด้วย ก็ถ้าใครเป็น สายยูโรก็น่าจะชอบนะ แต่ว่าถ้าแบบ สาย Family อะไรเงี้ยอาจจะ ดูยากไปสักหน่อยฮะเกมนี้ แม้ว่าจะปรับมาให้ขนาดดูเล็กลงแล้ว แต่ว่ามันก็ยังคงความแบบ ความยากอยู่ อืม แต่ว่าเป็นเกมที่น่าสนใจก็ ลองไปดูกันได้ครับว่าเล่นยังไงนะ มีคนทำสอนไว้อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ